สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากรามพันธ์มารับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนี rebound ขึ้นมา อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยกดดันหลักมาจากความกังวลของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน โดยล่าสุดนายกเองก็แสดงความเห็นสั่งจับตาใกล้ชิดโอไมครอน พร้อมอย่างระบุว่าหากเจอเชื้ออาจยกระดับล็อกดาวน์ อีกทั้งเฟดค่ะยังมีความกังวลเงินเฟ้อ พร้อมส่งสัญญาณปรับลด คิว อี มากกว่าเดิมที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อเดือน รวมถึงราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ที่ลบ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดสามหนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกสอง จุด หรือ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าแปด ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทตะวันออกพาณิชย์ลีสซิ่งจำกัดมหาชนหรือ ECL ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคัก โดยเช้าวันนี้หุ้น ECL เขาวิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ สองจุดสามสอง บาท ลงต่ำสุดที่ สองจุดศูนย์สี่ บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ สองจุดสามศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองร้อยยี่สิบสามจุดสามหก ล้านบาท ย้อนมาดูผลประกอบการของ ECL ในไตรมาสที่ สาม ปี หกสี่ ค่ะ มีกำไรสุทธิ สามสิบสองจุดสองห้า ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าหนึ่ง บาท เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ สามสิบสามจุดเก้า ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์หก บาท ทางนี้ ECL ค่ะระบุว่างวด สาม เดือนสิ้นสุด สามสิบ กันยายน หกสี่ บริษัทและบริษัทร่วมทุนมีกำไรสุทธิ สามสิบสองจุดสองห้า ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไรสุทธิ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท กำไรลดลง หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท หรือลดลง สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านรายได้รวมงวด สาม ปี สาม เดือนค่ะ ปี หกสี่ มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปี หกสาม ซึ่งมีจำนวน สองร้อยเก้าจุดสามห้า ล้านบาท ลดลง สามสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ล้านบาท หรือลดลง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากบริษัทนั้นปล่อยสินเชื่อลดลง ส่งผลให้รายได้ดอกเบี้ยเช่าซื้อและรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการลดลง ขณะที่ผลการดำเนินงานงวด เก้า เดือนปี หกสี่ ของงบบริษัทและบริษัทร่วมทุน มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไรสุทธิ สามสิบสี่จุดหกห้า ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้น แปดสิบหกจุดแปดหก ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญดังนี้ค่าใช้จ่ายรวมงวด เก้า เดือนของปี หกสี่ มีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามศูนย์ ล้านบาท เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมี สี่ร้อยหกสิบหกจุดศูนย์สอง ล้านบาท ลดลง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดสอง ล้านบาท หรือลดลง สี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทค่ะมีค่าใช้จ่ายในการบริหารลดลง แปดสิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากสำรองด้อยค่ารถยึดลดลง บริษัทตัดหนี้ศูนย์และตั้งค่าเผื่อหนี้ศูนย์มีจำนวนสุทธิ สิบสามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท หรือลดลง แปดสิบ แปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากตัดหนี้ศูนย์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ล้านบาท และตั้งค่าเผื่อหนี้ศูนย์ลดลง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสิบ ล้านบาท ซึ่งลดลงจากปีก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดแปดหก ล้านบาท ต้นทุนทางการเงินปี หกสี่ ค่ะ มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน หกสิบหกจุดสองสอง ล้านบาท เนื่องจากมีการกู้ยืมเพื่อปล่อยสินเชื่อลดลง อย่างไรก็ตามค่ะ บริษัทก็มีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยได้เข้าร่วมโครงการมหกรรมพักหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกค่ะระบุว่าผู้บริหารก็ตั้งเป้าพอร์ตสินเชื่อปี หกสี่ ใกล้เคียงกับปี หกสาม ราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ปี หกห้า คาดว่าจะเริ่มปล่อยสินเชื่อ Car for Cash ปัจจุบันอยู่ระหว่างยื่นขอใบอนุญาตโดยได้โนว์ฮาวในการจัดเก็บและพิจารณาวงเงินสินเชื่อที่มีความแม่นยำสูงจากผู้ถือหุ้นใหญ่ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นชาวญี่ปุ่นที่มีความเชี่ยวชาญ ความเห็นก็มุมมองเป็นบวกค่ะต่อผลประกอบการปีนี้ที่มีโอกาสเติบโตสูงเมื่อเทียบกับฐานต่ำปี หกสาม ทางนี้ Bloomberg Consensus คาดว่ากำไรจากปี หกสี่ เฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมื่อเทียบกับ Year on Year โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากค่าใช้จ่ายราคาหุ้นซื้อขายที่ พี บี วี หนึ่งจุดศูนย์ห้า เท่า ต่ำกว่ากลุ่มที่ระดับ สามจุดห้า เท่า และนี่ก็คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่ฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ เว็บไซต์ ดอท คอม และยังสามารถติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งช่องหลังทุก Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราเว็บไซต์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ